เอานี่ล่ะ พอดีไปซื้อได้เบี้ยผักชะอมมาปลูก ผักหากหลายดี
ฝนตกพอดี
พอดีซื้อกับช่วงฝนตก ฝนตกพอดี
บ่เลิกโพดบ่
พอดีหากหากหลาย บ่เลิก
ดูเนาะพ่อใหญ่
โอ้ย ถ้าบ่ปลูกมันสิได้กิน ไผสิมาปลูกให้กิน ปลูกกินเองตั่ว ถ้าขอถ้าซื้อเพิ่นก็บ่แนวเดะ ของปลูกกินได้ก็ปลูกกินเองตั่ว คือต้นใหญ่ใหญ่งามซื้อมาแต่น้อยน้อย เอามาแต่น้อยน้อย จนใหญ่เป็นต้นยังบ่ทันได้ปลูก กำลังมาได้มาปลูก กำลังมีเวลา กำลังได้ฤกษ์ได้ยามเพิ่น มีต้นใหญ่ใหญ่งาม
หึ
ต้นนี้เลิกตื้นโพดแล้ว เอาไหม ตื้นโพด นี่ เรียงกอกัน
อืม
อ่ะพอดีแล้วว่ะ แนวใดเฮ็ดกินเองได้ก็ปลูกเฮ็ดกิน พอดี ส้นดิน ใช่ล่ะมีด คัตเตอร์ เห็นบ่ล่ะ มีดคัตเตอร์กับถมใส่กันหรอวะ บ่มีเลย ใส่มือนี่ละ ลงถมมีดจิ้มนะ
อืม
เหนียวครับ ลืมทิ่มใส่มีดผม